โอ้แล้วตอนนี้เราก็มาถึง ทะเลสาบนัมโชแล้วครับตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าไปตรงทะเลสาบกัน บริเวณนี้ก็จะเป็นร้านค้าก่อนจะเป็น ทางเดินเข้าไป บริเวณรอบๆ ตอนนี้เราจะอยู่สูงจากระดับน้ำทะเล ประมาณ 4,900 เมตร ก็เกือบๆ 5,000 นะครับ เกือบๆ 5,000 เมตรจากระดับน้ำทะเล อากาศเบาบางมาก อากาศกำลังเย็นสบาย
ตรงนี้ก็จะเป็นทะเลสาบหน้ามูโช นะที่มีสูงจากระดับน้ำทะเล
หรือว่านัมโซ หรือว่าทะเลสาบน้ำ
4,740 เมตร นะฮะซึ่งเป็นทะเลสาบที่อยู่เหนือระดับน้ำทะเลที่สูงที่สุดในโลกนี้นะครับถือว่าเป็นทะเลสาบน้ำเค็มที่สูงอันดับ2ของประเทศจีน สูงอันดับ1นะฮะก็คือจะเป็นทะเลสาบอีกที่หนึ่งนะตรงนี้มันจะเป็นทะเลสาบน้ำเค็มนะครับไม่ได้เป็นน้ำจืดนะครับ น้ำเค็มครับ
แล้วก็ยังไงอีกทะเลสาบมีอีกไหม
แล้วเสร็จแล้วมันจะมีเนื้อที่นะฮะทั้งหมดนะฮะ 1,920 ตารางกิโล นะฮะถือว่าเป็นทะเลสาบที่ใหญ่มากนะฮะและที่ทะเลสาบแห่งนี้ก็คือจะมีความกว้างนะฮะความยาวประมาณ 7 กิโลนะจะมีความกว้างประมาณ 3 กิโลนะครับ
ทำไมนกกระจอกตัวใหญ่ ตอนนี้ผมกำลังจะเดินลงไปตรงชายหาดเลยนะครับ ทะเลสาบแห่งนี้ ถือได้ว่าเป็นทะเลสาบน้ำเค็มนะครับ ค่อนข้างใหญ่ทีเดียว เหมือนทะเลจริงๆเลย นี่ก็คือทะเลสาบ ที่อยู่บนความสูงระดับเกือบๆ 5,000 เมตรจากระดับน้ำทะเล โอ้สุดยอดเหลือเกิน ลูกทัวร์เราทุกคนดีใจมากที่สามารถมาถึง จุดนี้ได้ อาจจะมีบางท่านนอนอยู่ที่โรงแรมนะครับ ตอนนี้ผมก็เดิน ใกล้มาถึงริมทะเลสาบแล้วนะครับ ที่เห็น ขาวๆอยู่ข้างหน้าตรงริมทะเลสาบนะไม่ใช่ ฟองคลื่นของน้ำนะครับ เป็นหิมะ ที่กำลังจะเริ่มละลาย โอ้เป็นภาพที่สวยงามมาก หิมะเริ่มละลายแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว เนี่ยครับ หิมะเริ่มละลาย อันนี้เป็นช็อตแถมมาอีกช็อตหนึ่ง โอ้เสียดาย ไม่ได้เอาเฮลบอยมาด้วย หิมะเป็นก้อนๆเลย โจเราก็ เก่งมาก เดินมาจนเกือบสุดทางเลย ที่ยืนอยู่นี้นะครับ คือเป็นระหว่างที่เรากลับจากทะเลสาบนัมโซ จุดนี้เป็นจุดที่สูงที่สุด ของบริเวณเทือกเขาแห่งนี้ รถจอดให้เราได้ลงมาถ่ายรูปกันนะครับ จุดที่ผมยืนนี้ก็คือจุดที่สูงที่สุด สูง
5,190 เมตร
นี่นะครับ สูง 5,190 เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง โอ้ สุดยอด ไหนๆมาแล้วก็ให้มันสุดๆไปเลย เอาให้สุดๆ ลมแรงมากครับ ลมแรงมาก อากาศหนาวเย็น หนาวเหลือเกิน พี่ไก่เป็นไงมั่ง
สบายดีค่ะ
ไปดีไหมคะ
ค่ะลมแรงนิดหน่อย
<laughs>